น่ารักทุกๆที่ แต่งกายดีทุกๆวัน โรงเรียนปาปากราษฎร์บำรุง ขอต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลสัมฤทธิผล การปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนในรอบ 6 เดือน ผู้รับการประเมิน นางสาวนิภาพรละคร ตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนปาปากราษฎร์บำรุง วิทยฐานะ รองผู้อำนวยการชำนาญการ ข้อมูลส่วนตัว ประวัติการศึกษา ประวัติการรับราชการ โรงเรียนปาปากราษฎร์บำรุง ตั้งอยู่เลขที่ 140 หมู่ 2 ตำบลปาปาก อำเภอปาปาก จังหวัดนครพนม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา นครพนมเขต 1 ก่อตั้งเมื่อพ.ศ. 2465 เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวนนักเรียน ณ วันที่ 10 มิถุนายน พ.ศ. 2567 ชาย 308 คน หญิง 328 คน รวมทั้งหมด 636 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 37 คน โดยมีนายบัญชัยบัวชุม ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวนิภาพรละคร ตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน และนายกฤษดาแสนมิตร นายกเทศมนตรีตำบลปาปาก เป็นประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน อัตลักษณ์โรงเรียน น่ารักทุกๆที่ แต่งกายดีทุกๆวัน คำขวัญโรงเรียน เรียนรู้คู่คุณธรรม โครงสร้างการบริหารงานโรงเรียนปาปากราษฎร์บำรุง แบ่งเป็น 4 กลุ่มงาน 1. กลุ่มงานบริหารงานวิชาการ 2. กลุ่มงานบริหารงานงบประมาณ 3. กลุ่มงานบริหารงานบุคคล 4. กลุ่มงานบริหารงานทั่วไป การประเมินผลสัมฤทธิผล การปฏิบัติงานในหน้าที่ตามข้อตกลงในรอบ 6 เดือน นางสาวนิภาพรละคร ตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน วิทยฐานะ รองผู้อำนวยการชำนาญการ ภาระงานตามที่กกสกำหนด ด้านที่ 1 การบริหารวิชาการ และการเป็นผู้นำทางวิชาการ ได้มีการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ วางแผน ตรวจสอบ ทบทวน จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา และนำหลักสูตรไปใช้ให้กับผู้เรียน ได้พัฒนาสมรรถนะ และการเรียนรู้เต็มศักยภาพ โดยมีแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา มีการประเมินความต้องการที่จำเป็นของผู้เรียน มีการจัดทำแผนยกระดับการศึกษา ทั้ง RT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 และ ONET ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีแผนยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยการสอนซ่อมเสริม สอนพิเศษ กำกับดูแล ปฏิบัติการสอน พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ มีการวัดและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ทำให้ผู้เรียนมีสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เน้นการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ครูผู้สอนมีเครื่องวัดและประเมินผลที่หลากหลาย มีการนิเทศจัดการเรียนการสอนของคุณครูอย่างกัลยาณมิตร จากฝ่ายบริหาร พร้อมหัวหน้างานวิชาการ และหัวหน้ากลุ่มสาระ ส่งผลให้โรงเรียนปาปากราชบำรุง มีความเป็นเลิศทางวิชาการ จากการแข่งขันศิลปหัตถกรรมครั้งที่ 71 ได้เป็นตัวแทนกลุ่มเครือข่าย 50 รายการ และชนะเลิศระดับชาติ 9 รายการ มีการสนับสนุนครูเข้าอบรมทางด้านวิชาการ เพื่อเพิ่มทักษะการใช้เทคโนโลยี สนับสนุนการใช้แอปพลิเคชันที่สร้างสรรค์ จัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ PLC ส่งเสริมให้คุณครูมีพัฒนาตนเอง สู่ครูมืออาชีพ ศึกษา วิเคราะห์ สังเคราะห์ และวิจัยเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนา ยกระดับคุณภาพการศึกษา มีระบบประกันคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพและต่อเนื่อง ด้านที่ 2 การบริหารจัดการสถานศึกษา มีโครงสร้างบริหารงานของโรงเรียนอย่างชัดเจน มอบหมายในหน้าที่ตามมาตรฐานตำแหน่ง ให้เป็นไปตามกฎระเบียบและข้อบังคับ ด้านการบริหารงานบุคคล รักษาปฏิบัติตามกฎระเบียบข้อบังคับที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นระเบียบการปฏิบัติงาน การรักษาระเบียบวินัย การประเมินผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลง การพัฒนางาน PA สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ในระบบ DPA มีการพัฒนาทักษะการอบรม และก็สนับสนุนบุคลากรทางการศึกษา ได้มีการพัฒนาทักษะและความรู้ที่จำเป็นในการปฏิบัติหน้าที่ สร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ และสนับสนุนจากเพื่อนร่วมงาน มีการบริหารจัดการเป็นทีม สร้างบรรยากาศที่กระตุ้นการทำงานร่วมกัน และมีการสื่อสารที่ดีภายในทีม ด้านการบริหารงานงบประมาณ ปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับ นโยบาย มุ่งเน้นความโปร่งใสตรวจสอบได้ มีคำสั่งแต่งตั้งผู้รับผิดชอบอย่างชัดเจน มีแผนการวิเคราะห์แผนกลยุทธ์ มีแผนงบประมาณประจำปี มีการตรวจสอบติดตามประเมินผล และรายงานการใช้เงิน และผลการดำเนินตามโครงการ มีการจัดทำข้อมูลสินทรัพย์ของสถานศึกษา การจัดหาพัสดุ การกำหนดรูปแบบหรือคุณลักษณะเฉพาะในการจัดซื้อจัดจ้าง ที่เป็นไปตามระเบียบ และก็ต่อต้านการทุจริตในองค์กร ด้านบริหารทั่วไป ปฏิบัติตามกฎระเบียบข้อบังคับ พัฒนาเครือข่ายสารสนเทศของโรงเรียน ซึ่งดำเนินการไม่ว่าจะเป็นด้านอาคารสถานที่ สิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียน ให้มีความปลอดภัย มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดส่องสว่าง ดำเนินงานด้านธุรการงานสารบรรณที่เป็นปัจจุบันและถูกระเบียบ ในด้านการสื่อสาร สร้างช่องทางสื่อสารที่เปิดเผย มีประสิทธิภาพ มีสื่อประชาสัมพันธ์ของโรงเรียน เว็บไซต์ และเพจ Facebook ของโรงเรียน ส่งเสริมและฝึกอบรมที่เน้นการพัฒนาการใช้ภาษาไทย และภาษาอังกฤษ สนับสนุนกิจกรรมการสอนที่เปิดโอกาสให้ผู้เรียน ได้ฟัง พูด อ่าน เขียน เสริมทักษะการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล จัดทำระบบประเมินผล และติดตามที่ชัดเจน เพื่อความก้าวหน้าในการพัฒนาทักษะกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจน นอกจากนี้ยังกำหนดในส่วนของการสร้างกิจกรรมการเรียนรู้ สร้างบรรยากาศในชั้นเรียนให้ผู้เรียน สนับสนุนกิจกรรมที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมโครงการค่ายวิชาการทั้ง 8 กลุ่มสาระ และก็โครงการในส่วนของเวทีคนเก่ง สร้างและกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ของนักเรียน นอกจากนี้ก็ยังมีชุมนุมกิจกรรมที่หลากหลายต่างๆ เพื่อสร้างให้นักเรียนมีความรู้คู่คุณธรรม มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียนให้มีความเสมอภาคทางการศึกษา ลดความเหลื่อมล้ำ โดยมีการเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อให้ข้อมูลนักเรียนรายบุคคล มีการติดตาม และส่งต่อเด็กแต่ละประเภท การมอบทุนการศึกษา การติดตามเอาใจใส่เด็กนักเรียนที่มีปัญหาจากความรุนแรงภายในครอบครัว โดยได้รับความช่วยเหลือจากพมจ.จังหวัดนครพนม และได้ให้เยี่ยมให้กำลังใจนักเรียนที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดนครพนม ติดตามกลับมาสู่ครอบครัวอย่างอบอุ่นและปลอดภัย ด้านที่ 3 การบริหารเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการกำหนดนโยบายแผนกลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษา ร่วมกับครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชนและเครือข่าย โดยใช้ข้อมูลเชิงประจักษ์ เป็นฐานเพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาสถานศึกษา และคุณภาพของผู้เรียนอย่างชัดเจน มีการวิเคราะห์สภาพปัจจุบันของนักเรียน และก็สถานศึกษา ทำให้ทราบความต้องการของนักเรียน สามารถพัฒนาและดำเนินการให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ มีการนำนโยบายและกลยุทธ์ไปปฏิบัติ สร้างทีมที่เข้มแข็ง มีความรับผิดชอบ จัดทำแผนการฝึกอบรมพัฒนาบุคลากร จัดกิจกรรมสนับสนุนการเรียนรู้พัฒนาทักษะ สร้างพื้นที่แลกเปลี่ยนประสบการณ์ นำนวัตกรรมใหม่ๆมาใช้ในสถานศึกษา เพื่อให้นักเรียนมีสมรรถนะ ในส่วนของนวัตกรรมของโรงเรียน ด้านที่ 4 การบริหารชุมชนและเครือข่าย สร้างวัฒนธรรมที่สนับสนุนการทำงานร่วมกัน สร้างค่านิยมที่สนับสนุนการทำงานมีส่วนร่วม แลกเปลี่ยนความคิด กำหนดระบบบริหารที่สนับสนุนการทำงานเป็นทีม สร้างโอกาสให้ความรู้และประสบการณ์ใหม่ๆ เพื่อพัฒนาและเรียนรู้เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ในการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ กับภาคีเครือข่าย จัดระบบให้มีการประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย ในการระดมทรัพยากร เพื่อศึกษาวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาการศึกษาให้กับผู้เรียนและชุมชน สร้างวัฒนธรรมที่ดีงาม และแสดงความโปร่งใสในการเปิดโอกาสให้ชุมชนได้มีส่วนร่วม เช่น จัดทำผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษา ครบรอบ 102 ปี โรงเรียนป่าปากราชบำรุง ติดต่อร่วมมือกับชุมชน จัดกิจกรรมทางวัฒนธรรม และสังคมที่เชื่อมโยงกับชุมชน เข้าร่วมประชุมจัดงานประเพณีมหาสงกรานต์ชาวป่าปากร่วมใจ ด้านการสร้างเครือข่าย สร้างเครือข่ายเชื่อมโยงกับองค์กรท้องถิ่น เทศบาลป่าปาก องค์กรการศึกษาอื่น ๆ และภาครัฐสนับสนุนโครงการ ใช้สื่อสังคมในส่วนของออนไลน์เพื่อเชื่อมโยงแบบสื่อสารที่มีการสร้างสรรค์ ด้านที่ 5 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทย และภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการศึกษาสมรรถนะทางวิชาชีพของผู้บริหารสถานศึกษา และความรอบรู้ในการบริหารงานให้สูงขึ้น เข้าร่วมประชุมปฏิบัติการจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มีส่วนร่วมเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้และจัดการศึกษา ได้นำความรู้ความสามารถมาพัฒนาตนเอง และวิชาชีพในการบริหารจัดการสถานศึกษา รวมถึงพัฒนานวัตกรรม และจัดการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพครูและผู้เรียน ส่งผลให้ได้รับรางวัลผู้บริหารดีเด่น ในงานวันครูครั้งที่ 68 และรางวัลศิษย์เก่าดีเด่น ด้านบริหารการศึกษา ปีการศึกษา 2567 ขอจบการนำเสนอการปฏิบัติงานในหน้าที่ของนางสาวนิภาพรละคร ตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนป่าปากราชบำรุง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา นครพนมเขต1 ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกๆท่าน และขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ